สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมา รีวิว MPPT Charger ของจีนนะครับ ขาวสวยหมวยอึมนะฮะขาวสวยหมวยอึมหรือเปล่าแต่อึมแน่นอนนะครับเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างอ้วนหน่อยนึงนะครับ ก็ เป็น MPPT ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับรองรับ ได้ถึงระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ แต่ก่อนจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวผมขอ เล่าที่มาที่ไปของ MPPT ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิก inbox มาสอบถามผมอีกว่าซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่ ขอลิงก์หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ คือที่มาที่ไปคือผมไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ MPPT ตัวนี้นะฮะอ่า เมื่อหลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนแล้วแหละผมก็จำไม่ได้ นะครับแอดมินต้นนะครับในกลุ่มโซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานด้วยตัวคุณเองนะครับ เขาสั่งนำเข้ามาขายนะฮะ ก็ราคาที่เขาขายตอนนั้นอยู่ตัวละ สองพัน นะครับราคาณตอนนั้นนะฮะ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ผม inbox ไปคุยกับเขาเรื่อง MPPT ตัวนี้นะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ค่าเงินมันเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าถ้าสั่งนำเข้ามาใหม่ราคามันจะแพงขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับคือตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับไม่ต้องถามหาซื้อนะฮะ อ่าถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดอยากได้ต้องไปหา อ่าตามเว็บ อาจจะเป็นเว็บ ขายของที่เป็นเว็บที่อยู่ในจีนนะครับเพราะว่าที่เท่าที่ผมดูใน Lazada ใน Shopee ไม่มีเนาะ ใน AliExpress ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องลองไปหาดูกันถ้าท่านใดดูรีวิวนี้แล้วอยากได้นะครับ ผมไม่มีขายแอดมินไม่ได้นำเข้ามาขายแล้วนะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนี่นะฮะ ก็ต้อง ขอขอบคุณแอดมินต้นนะครับที่เป็นสปอนเซอร์นะครับ ให้ผมมาได้วิเคราะห์วิจัยนะครับ แล้วก็ ให้มาใช้งานนะฮะผมเลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันมีปัญหาในส่วนของหน้าจอ นะครับ คือหน้าจอเนี่ยมัน ตัวหนังสือมันลาย ไม่สามารถที่จะมองรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับแอดมินต้นเขาเลยฝากให้ผมเอามาซ่อมนะฮะ ในช่วงแรกผมซ่อมไม่ได้นะครับซ่อมไม่ได้ก็เลยแจ้งไปว่าซ่อมไม่ได้ แอดมินก็เลยยกให้ก็บอกว่าเอาไปวิจัยเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ ทิ้งไว้หลายเดือนนะครับพอมีเวลาว่างผมก็เลยเอามานั่งวิเคราะห์ใหม่ นะครับจนหาสาเหตุและก็สามารถซ่อมมันได้นะครับให้หน้าจอกลับมาใช้ได้ปกติ อ่าผมก็เลยแจ้งกลับไปที่แอดมินใหม่ว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะซ่อมมันได้แล้วจะขอซื้อเขาไว้ใช้งานเองนะครับ แอดมินก็แจ้งกลับมาว่าอ่ายกให้ เอาไปใช้เลยไม่ไม่ต้องซื้อนะฮะก็คือไม่ต้องจ่ายเงิน นะครับ ก็เลยต้องขอขอบคุณ นะฮะแอดมินต้นที่เป็นสปอนเซอร์ ให้ MPPT ตัวนี้มาใช้งานและ มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็ตามที่บอกไปนะฮะมันมีมันชาร์จสามารถชาร์จได้ อ่า สูงสุดนะครับสามสิบแอมป์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับหน้าจอนี้ผมตั้ง auto ไว้นะฮะมันก็ ถ้ากดปุ่มหน้าจอไฟก็จะติดแต่ว่าถ้าไม่มีการกดใดๆสักพักนึงก็จะดับนะครับ ตัว MPPT จะมี มันจะไม่มีขั้วต่อนะฮะมันจะมีสายมาให้นะครับก็อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ สายทางฝั่งซ้ายมือเป็นสาย พี วี นะครับ สายทางฝั่งขวามือเนี่ยเป็นสายที่ต่อเข้ากับแบตนะครับ ตัวนี้รองรับแรงดัน พี วี ได้ถึงสองร้อยโวลต์นะฮะ จาก ที่เคยหาข้อมูลมานะครับ แต่เท่าที่ผมลองเนี่ยนะครับ อะมอร์ฟัส แผงอะมอร์ฟัส อนุกรมกันนะฮะสองแผงหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับ สามารถชาร์จ ระบบ สี่สิบแปดโวลต์ได้นะครับแต่ว่ายี่สิบสี่ไม่ได้ลองไม่มั่นใจว่าจะชาร์จได้หรือเปล่าแต่ผมผมมั่นใจว่าน่าจะชาร์จได้ นะฮะแผงอะมอร์ฟัสอนุกรมกันนะครับ ส่วน พาว เอ็ม อาร์ นะฮะถ้าอะมอร์ฟัสอนุกรมกัน ในช่วงที่แดดดีๆเนี่ย แรงดันแผง เกินหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์พาว เอ็ม อาร์ ไม่ชาร์จนะครับ ถ้าเกินหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ไปจะไม่ชาร์จจะหยุดชาร์จนะฮะ มันจะ error แรงดันเกินแต่ตัวนี้ ชาร์จได้สบายเลยครับไม่ไม่ error นะฮะอ่า อันนี้เป็นข้อดีหนึ่งข้อนะครับ ก็อะมอร์ฟัสเนี่ยอนุกรมกันได้เลย อนุกรมกันแรงดันหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับ ตัว MPPT จะมีพัดลมด้วยนะฮะพัดลมระบายความร้อนอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะฮะคลิปมันอาจจะมืดๆหน่อยนึงเพราะว่าแสงด้านหลังมันสว่างมากนะครับเลยทำให้ด้านหน้านี่ค่อนข้างที่จะมืดเป็นเป็นบางจังหวะนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมติดตั้งใช้งานแล้วนะฮะก็เลยขี้เกียจที่จะแกะออกมารีวิวให้เพื่อนๆดูก็เลยรีวิวในลักษณะของการติดติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะมีพัดลมนะครับ อยู่ด้านล่างนี่นะฮะดูดดูดลมเข้าทางด้านล่างนะครับเป่าขึ้นมาด้านบนนะฮะพัดลมตัวนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ คืออัตโนมัติหมายถึงว่าทำงานตามความร้อนนะฮะถ้าอุณหภูมิถึงจุดจุดหนึ่งพัดลมจะเริ่มทำงานนะครับแต่ว่าจะหมุนช้าๆก่อนแต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูง มันก็จะหมุนตามอุณหภูมิฮะ ความเร็วรอบของพัดลมเนี่ยจะหมุน หมุนเร็วตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ผมใช้มามันก็ยังไม่เคยหมุนเลยนะฮะเพราะว่า กระแสที่ผมแผงที่ผมใช้เนี่ย มันมีกระแสชาร์จอยู่ประมาณสี่แอมป์เองนะครับพัดลมก็ไม่เคยทำงาน มันไม่ร้อนนะฮะแต่ว่าผมเคยเอา switching ใส่แทนแผงเข้าไปชาร์จประมาณสิบกว่าแอมป์สักพักมันมันมันก็หมุนนะฮะแต่จะหมุนช้าๆก่อน แล้วก็ถ้าร้อน มากๆก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะฮะเสียงจะไม่ดังนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งต่างจาก พาว เอ็ม อาร์ เนี่ย พาว เอ็ม อาร์ พัดลมหมุนแล้วนะฮะฟืดเลย นี่นะครับ พาว เอ็ม อาร์ จะถ้าทำงานก็คือหมุนเร็วเลยนะฮะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มี speed ตามความร้อนนะครับ อ่าเรื่องของพัดลมนะครับ อ่า ในเรื่องของการแสดงผลนะฮะ ที่หน้าจอนะครับก็จะมีแสดงผลแรงดัน พี วี นะฮะ พี วี คือแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นกระแสของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ อ่าอันนี้เป็นกระแสของแผงนะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะฮะแสดงแรงดันของแบตเตอรี่นะครับอันนี้ผมตั้งค่าลิเธียมเอาไว้นะฮะ เพราะผมใช้ชาร์จแบตลิเธียมนะครับแล้วก็แสดง กำลังวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ คือกระแสกับตรงเนี้ยกับวัตต์เนี่ยมันเป็น แสดงของแผงนะครับไม่ได้แสดงการชาร์จลงแบตนะฮะ นะครับ ในส่วน ปุ่มกดจะมีสองปุ่มนะครับก็มีปุ่มนี้เป็นปุ่มเมนูด้วยแล้วก็เป็นปุ่ม เลื่อนเลื่อนลงน่าจะเลื่อนลงเนาะ นะครับอันนี้เลื่อนขึ้น นะครับกดขึ้นอันนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ เมนูด้วยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยเลื่อนลงด้วยนะครับแล้วไฟสถานะก็จะมีสามดวงนะฮะ อันนี้สีเขียวแสดงสถานะของ ไฟแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้สีแดงแสดงสถานะของแบตเตอรี่ถ้าแบตเต็มนะครับ หรือว่าไม่มีการต่อแบตเตอรี่อยู่ไฟดวงนี้จะติดนะฮะ หรือว่าถ้าเราชาร์จจนแบตเต็มเนี่ยไฟดวงนี้ก็จะติดนะครับติดเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ไฟ output นะฮะไฟ output ก็ จะแสดงสถานะ ตอนที่มีการจ่าย output ออกไปแต่ว่า อ่า MPPT ตัวนี้นะครับ ไม่มี output นะฮะ จริงๆ output มันจะอยู่ขั้วต่ออยู่บริเวณนี้นะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้ทำมานะครับ คือเขาไม่ได้ทำขั้ว output มา เพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่มี output นะฮะ ไม่มีช่องจ่ายโหลดนะครับ แต่ไฟสถานะมันก็แสดงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำช่องจ่ายโหลดมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของเมนูนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่า M MPPT ในราคาประมาณเนี้ยนะครับ มันไม่ค่อยมีฟังก์ชันนี้นะฮะ ฟังก์ชันที่เหมาะสมกับที่เราจะนำมาชาร์จแบตลิเธียมนะครับ มันเดี๋ยวฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ในการเข้าเมนูนะครับ ในการเข้าเมนูกดปุ่มนี้แช่ไว้นะฮะ ประมาณสองวินะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้าเมนูแล้วนะฮะ อ่า วี โอ วี โอ Max นะฮะ หรือมันจะเขียนว่า โวลต์ Max นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นตัวย่อนะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบแปด โวลต์ ก็คือแรงดันชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อ่า MPPT ตัวนี้จะไม่ detect แบตอัตโนมัตินะครับ คือจะไม่ตรวจสอบแบตอัตโนมัติ เราจะชาร์จแบตกี่โวลต์เราต้องตั้งเอาเองนะครับ การตั้งก็อันนี้กดลงเห็นไหมฮะ เราจะตั้งระบบชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็กดลงไปให้เหลือแรงดันชาร์จประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบแปดจุดแปด นะฮะ อันนี้ผมชาร์จระบบ สี่สิบแปด นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ ห้าสิบแปด โวลต์นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ในการเปลี่ยนเมนูก็กดแช่ไว้ประมาณสองวินะครับ มันจะเปลี่ยนเมนูนะครับ นี่นะครับ ถัดลงมาจะเป็นโวลต์ต่ำโวลต์ low นะฮะ ตัวเนี้ยมันจะใช้จริงๆมันจะใช้ใช้คู่กับช่องจ่ายโหลดนะครับ ใช้คู่กับช่องจ่ายโหลดนะฮะ แต่ว่ากรณีนี้มันไม่มีช่องจ่ายโหลดนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับสำหรับ V-Low นะฮะ แต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันมีช่องจ่ายโหลดนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มี แต่ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ แต่เราไม่ต้องตั้งก็ได้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็กดเมนูแช่ไว้สองวินะครับ จะเป็น V back นะฮะ ก็ V คือโวลต์ที่กลับมาทำงานนะฮะ โวลต์ที่ช่องจ่ายโหลดจะกลับมาจ่ายโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีช่องจ่ายโหลดนะครับ แต่เฟิร์มแวร์เขาเขียนมา เพราะว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีช่องจ่ายโหลดนะครับ อ่า กดเมนูไปอีกทีหนึ่งนะครับ iMax นะฮะ อ่า ตัวเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่าเหมาะสมที่จะใช้กับแบตลิเธียม ก็คือการตั้งกระแสชาร์จนะครับ มันตั้งได้ต่ำสุดอยู่ที่ ห้า แอมป์ อ่าสูงสุดอยู่ที่สามสิบนะครับอันนี้ผมตั้งไว้สูงสุดเพราะว่ายังไงกระแสของแผงโซลาร์เซลล์ของผมมีอยู่ ยังไงก็ชาร์จไม่เกินห้าแอมป์นะฮะเพราะว่าผม ใช้กับแผง มือสองที่มันค่อนข้างที่จะเสื่อมแล้วนะฮะ แต่ว่าในกรณีที่เรามีแผงเยอะๆนะครับ เรามีแผงเยอะนำไปใช้ชาร์จแบตลิเธียมที่มีขนาดความจุน้อยๆนะครับ ถ้าเราชาร์จด้วยกระแสสูงๆเนี่ยแบตลิเธียม นะฮะ คือถ้าเราอัดกระแสชาร์จเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะบวมได้นะครับ สำหรับแบตลิเธียมนะฮะหรือแบตน้ำก็แล้วแต่นะครับเราอัดกระแสชาร์จมันสูงเกินไปเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงนะครับมันไม่ได้เกี่ยวว่า เราดึงกระแสใช้นะฮะสูง สูงนะครับ ชาร์จกระแสสูงก็มีผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ยิ่งแบตลิเธียมเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงเรื่องกระแสชาร์จ เป็นสำคัญเลยนะครับ มองข้ามไม่ได้บางท่าน ไม่ค่อยได้ใส่ใจในจุดนี้นะฮะใช้แบตหนึ่งร้อยแอมป์ มีแผงโซลาร์เซลล์เยอะชาร์จทีหนึ่งสามสิบสี่สิบแอมป์นะครับผมบอกได้เลยว่าแบตท่านอายุไม่ยืนแน่นอนไม่นานก็อาจจะบวมนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้แบตกี่แอมป์นะครับก็ ควรตั้งกระแสชาร์จให้เหมาะสมนะฮะมันสามารถตั้งได้อ้าวขออภัยเคลียร์ออกมา อ่ะกดเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ลดลงมานะฮะจะชาร์จกี่แอมป์ก็ลดไปนะฮะสิบแอมป์ยี่สิบแอมป์นะครับคือจะมีแผงเยอะแค่ไหน ก็ไม่หวั่นนะฮะเราตั้งกระแสชาร์จเอาเวลาตั้งมันก็ไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นตั้งสิบแอมป์นะฮะท่านจะมีแผงสัก ยี่สิบสามสิบแผง กระแสชาร์จที่ชาร์จลงแบตก็จะไม่เกินสิบแอมป์นะครับ ในกรณีนี้ของผมจะตั้งไว้ที่สามสิบแอมป์ นะครับเพราะว่ากระแสแผงผมไม่เกิน อยู่แล้วนะฮะ อ่าอันนี้นะฮะที่ผมบอกว่าฟังก์ชันนี้มันเหมาะที่จะนำไปชาร์จแบตลิเธียมนะฮะก็คือมันสามารถควบคุม อ่ากระแสชาร์จได้ นะครับ ข้างล่างอันนี้เป็นบันทึกวัตต์ฮาวนะฮะก็บันทึก อ่าวัตต์ การชาร์จว่าวันหนึ่งเราชาร์จไปกี่วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ ค่านี้สามารถบันทึกไว้ได้ สามารถรีเซ็ตได้เรากดปุ่มใดก็ได้เป็นหนึ่งทีนะครับค่าตรงนี้มันก็จะถูกรีเซ็ตนะฮะ แต่ผมจะไม่รีเซ็ตนะครับเพราะว่าผมจะเอาไว้ดูว่าหนึ่งวันผมชาร์จไปกี่กิโลวัตต์นะครับ ถัดไปนะฮะ อ่าจะเข้าในสู่เมนูนี้นะครับ อันนี้คือตั้งค่าการจ่ายโหลดนะฮะอันนี้ผมตั้งเป็น auto จริงๆตัวนี้จะไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีช่องจ่ายโหลด นะครับมันก็จะมีค่า on on ก็คือจ่ายตลอดนะครับ auto auto ก็คือจะจ่ายโหลดเฉพาะตอนที่ แดดหมดไปแล้วนะครับ เมื่อแดดหมดไม่มีแสง ช่องจ่ายโหลดก็จะจ่ายไฟออกมาถ้าเป็น auto นะครับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ถัดไปนะฮะ แอล ซี ดี แอล ซี ดี ก็คือไฟแสงสว่างของพื้นหลังนะครับ แอล อี ดี backlight นั่นแหละฮะ ผมตั้ง auto ไว้ก็คือถ้าไม่มีการกดปุ่มใดๆไฟแสงสว่างมันก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราตั้ง on ไว้มันก็จะติดตลอดนะฮะวันนั้นผมตั้ง auto ไว้ นะครับ แบตนะฮะแบตมีให้เลือกอยู่สองอย่างนะครับก็คือลิเธียมกับ คิว เอส คิว เอส เป็นแบตน้ำนะครับ ตัวนี้นะฮะ คิว เอส เป็นแบตน้ำนะครับ อ่าอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือลิเธียมนะฮะอันนี้ผมใช้ชาร์จแบตลิเธียมนะครับผมก็เลือกเลือกแบตลิเธียมเอาไว้นะครับ แล้วก็เมนูถัดไปก็คือ อ่า เมนูยืนยันนะฮะถ้าเรา ไม่ต้องการยืนยันการตั้งค่าเราก็กดไปทีนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการยืนยันการตั้งค่าเราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะฮะกดแช่ไว้นะครับ มันก็จะยืนยันการตั้งค่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่ยืนยันการตั้งค่านะฮะ กดเข้าเมนู พอมาถึงตรงนี้นะครับเรา ตั้งค่าไปแล้วแต่เราไม่ต้องการยืนยันเราต้องการที่จะออกกดหนึ่งทีครับมันก็จะออกโดยโดยไม่ยืนยันนะฮะ นะฮะหน้าจอมันจะ อ่านานหน่อยโอเคนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MPPT ตัวนี้นะฮะก็ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยถ้าใครจะนำมาชาร์จแบตลิเธียมนะครับ อ่าโวลต์ไม่ไหลนะฮะโวลต์ไม่ไหลด้วยนะครับ อ่าสามารถที่จะดึงแบตเตอรี่ออกได้เลยนะฮะข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือ สามารถต่อแผงก่อนหรือแบตก่อนก็ได้ในกรณีที่นำท่านนำไปชาร์จแบตสิบสองโวลต์เนี่ยท่านต่อแบตนะครับต่อแบตก่อนเนี่ยตัว MPPT มันจะไม่ทำงานนะครับเหมือนว่า ไฟเลี้ยงมันอาจจะต่ำเกินไปเราต้องต่อต่อแผงก่อนนะฮะต่อแผงก่อนนะครับแล้วก็ on ไฟจากแผงเข้ามาเพื่อให้ตัว MPPT มันติดแล้วก็เราก็กดตั้งค่าก่อนตั้งค่าด้วยแผงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยต่อแบต ทีนี้เราต่อแบตไปแล้วนะครับ เราสามารถ off แผงได้ตัวมันจะไม่ดับแต่ว่าถ้าเราต่อแบตก่อน นะครับสำหรับระบบสิบสองนะฮะตัว MPPT มันจะไม่ติดนะครับ ในส่วนของระบบยี่สิบสี่สามารถต่อแบตก่อนได้นะฮะ หรือว่าจะต่อแผงหรือต่อแบตก่อนก็ได้นะครับ ก็ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะฮะต่อแผงก่อนก็ไม่พังนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นระบบ detect อัตโนมัตินะฮะมันเป็น manual ตั้งค่านะครับ ในในส่วนของประสิทธิภาพนั้นก็ ถ้าเป็น MPPT เนี่ยมันใกล้ๆกันหมดนะฮะประสิทธิภาพแทบจะไม่ต่างกัน นะครับประสิทธิภาพแทบไม่ต่างกัน นะฮะเพียงแต่ว่าในเรื่องของหน้าตาอาจจะไม่สวยงามสำหรับบางท่านนะครับ อ่าขาวๆเหลี่ยมๆอาจจะไม่ชอบหน้าตาแบบนี้นะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเพราะแต่ละแต่ละท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมผมก็ว่าโอเคอยู่นะฮะรูปร่างค่อนข้าง บึกบึนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ครับก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ตามที่ ได้พูดเอาไว้นะฮะว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ